และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันนี้ผมจะทำตามคำขอของน้องๆพอดีมีน้องๆคอมเมนต์มาเยอะมากเลยครับเป็ดครับแกล้งผีพี่ออนหน่อย
พี่เป็ดครับแกล้งผีพี่ออน
พี่เป็ดครับแกล้งผีพี่ออนหน่อย
พี่เกดครับแกล้งผีพี่ออนหน่อย
และวันนี้พวกเราสามคนอยู่ที่บ้านไอออนครับ เสียงดังได้เต็มที่วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านและที่สำคัญขออนุญาตคุณแม่ของออนเรียบร้อยแล้วแม่ออนบอกว่าเต็มที่
อ่า เต็มที่เลยค่ะ
จะได้เต็มที่เลย
เต็มเลยลูก
เต็มที่เลยลูก
ไอ้บอกก่อนเวลาพี่แกล้งผีเนี่ย
อืม
อ่า
กับพวกเองอะไรเงี้ย
ครับ
พี่เบาๆให้เพราะว่ามันมีความแบบเป็นห่วงกับไอออนเนี่ยบอกเลยว่าผมเต็มที่คือจริงมีหลายอย่างอยากเอาให้ช็อก
ขนาดเบานะ
อยากเอาให้ช็อก
แต่ไม่กล้าน้องๆไม่กล้าไงยังเป็นน้องๆอยู่แต่ออนมันเป็นเพื่อนกูไง
โอ้ย ใช่หนูกลัว
พี่รู้อยู่แล้วว่าพี่ออนต้องระดับไหน
เพื่อนกันเนี่ยมันได้เต็มที่อยู่แล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกเลยว่าคุณจะไม่เคยเจอการแกล้งผีแบบนี้กับคนอื่นแล้วครั้งเนี้ยผมเอาสุด ผมเอาให้หลอนผมเอาให้แบบบวชชีอะของฟ้านี่เบานะผีกิ๊กก๊อกแบบอะไร
โอ้ยยังต่อยนะ
ใช่
อันนั้นคือเบาเหรอ
เบา
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
ของไอ้เบมนี่คือเบเบของคนอื่นไอ้ออฟล่าสุดกิ๊กก๊อก
พี่เอาแค่เอาหัวลงหมอนนะเอาไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาไปคืออันเนี้ย
แต่ครั้งนี้เอาให้หลอนคนทนลุกอะ
ผมว่าวันเนี้ยจะเป็นวันหนึ่งที่พี่ออนน่าจะเลิกคบพี่
ใช่
รอลุ้นเอาอ่ะตอนนี้ให้ดูเวลาตอนนี้เวลา
สี่ทุ่ม
4:18 น.อีกประมาณ2 ชั่วโมงเนี่ยออนจะมาถึงบ้านคือตารางออนไม่ยากทุกคนไอออนอะตอนเช้าเนี่ยวันจันทร์อังคารพุธตอนเช้าจะว่างตั้งแต่เช้า
อ่า
อ่า
ถึงสัก6 โมงถึง1 ทุ่ม
ใช่
อ่าประมาณนั้นค่ะ
และหลังจากนั้นออนต้องไปถ่ายแบบเสร็จประมาณ5
ใช่
ทุ่ม
แล้วกว่าจะถึงเนี่ยใช้เวลาเดินทางอีกชั่วโมงหนึ่ง
ใช่คือง่ายๆครับตารางเวลาออนอ่ะผมรู้หมดแล้วเพราะว่าออนเป็นคนเดียวที่เวลาถ่ายคลิปต้องขอคิวเพราะว่ามันมีเรื่องเวลา
คืนตีหนึ่ง ใช่ งานเขา
ออนมีงานใช่ซึ่งวันนี้วันพุธออนเนี่ยไปถ่ายแบบเริ่มถ่ายแบบ5 ทุ่ม
อ่า
กว่าจะมาถึงนี่ก็สักชั่วโมงนึง
เที่ยงคืนแน่นอน
เที่ยงคืนถึงที่นี่ตอนนี้ 4:19 น.แล้วเรามีเวลาชั่วโมงกว่าๆในการแบบจัดเตรียม
อืม
อ่า
ซึ่งนี่ให้ดูนี่
อุ้ย
นี่ถือว่าเนียนไหมครับ
อุ้ยเนียน มองไม่เห็นเลย
ทำเต็มที่แล้วที่จะแบบติดกล้องให้ไม่เห็นคือพยายามเต็มที่แล้วแต่ผมคิดว่า
ใช่
แต่ว่า
ตรงเนี้ย
แต่ผมว่าถ้าเกิดเป็นพี่ออนอ่ะพี่ออนไม่ค่อยมองเฟอร์นิเจอร์ใน
ใช่ มันอยู่
ใช่
บ้าน
เราพยายามติดในมุมอับเท่าที่จะทำได้นะครับทุกคนซึ่ง คุณแม่อนุญาตแต่ว่าคุณแม่เนี่ยอนุญาตแค่ชั้นหนึ่งเอาง่ายๆชั้นแรกชั้นเนี่ยทุกคนห้องนี้ด้วยอันนี้ห้องไฮไลท์
อ่า อ๋ออุ้ยห้อง
มานี่เลยครับและตอนนี้เราก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำทำเหมือนเวลามันมาบ้านพี่
อ๋อ
มันก็เปิดถึงห้องที่มันไม่อยู่
เปิดค้างไว้
ถูกต้องกูก็เลยทำคืนมั่ง
ผมเคยทำอุ้ย
ใช่มันขอมาจากบ้านเรา มันบอกว่าสวยดีไอ้สแน็ค
อุ้ยแล้วจัดแบบสวยมากอ่ะ
อร่อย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 การแกล้งครั้งนี้เนี่ย
อืม
อืม
ทุกคนให้ความร่วมมือดีมากโดยเฉพาะคุณแม่ก่อนถ่ายเนี่ยคือเราก็อยากรู้ว่าออนจะใช้ห้องไหนเยอะ
อ่
อ่ะ
แม่ก็ให้ข้อมูลเต็มที่เลยเขาบอกแม่บอกว่าห้องเนี่ย
า
อ่ะ
อืม
ออน 80% ออนเวลากลับมาออนต้องมานั่งห้องนี้ก่อนขึ้นห้อง
อ๋อ
อ่า
เหนื่อยๆเข้ามานั่งพักก่อน
เพราะห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นก็จะมาก็จะนั่งโซฟา
กิจวัตรประจำวัน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็จะมาดู
อืม
ทีวีเล่นอะไรของนางครับห้องนี้คือ 80% แม่บอกว่า 80% ยกเว้นซะว่าแบบเหนื่อยจริง
ก็ขึ้นห้องเลย
ขึ้นห้องเลยอ่า
ๆถ้าวันไหนแบบเหนื่อยแบบเหนื่อยมากนางจะขึ้นห้องเลยแม่บอกมาอย่างนี้
อ๋อ
ใช่เมื่อนอกจากแม่แล้วคนที่ช่วยแกล้งในวันนี้
อุ้ย
ยังมีเพื่อนไอออนด้วยไอโรส
พี่รถ
อุ้ยพี่รถ
ไอโรสยังช่วยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
อ่า
โรสบอกว่าออนเนี่ยเป็นโรคไม่ชอบอยู่คนเดียว
อ่าใช่
อ่ะถูก
เวลาอยู่คนเดียวอ่ะต้องติดโทรศัพท์
อ๋อ
โทรตลอดโทรนู่นคุยคือผู้หญิงแหละ
อ่าอ่า
ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
คุยสัพเพเหระ
พี่ออนเคยบอกผมพี่เวลาแบบขับรถไปต่างจังหวัดพี่ออนขับคนเดียวไม่ได้ต้องโทรคุยกับใครไว้
ใช่ มึงรู้เปล่ามันเคยขับรถ
อ่า
ไปภาคเหนือเลยแม่งไม่รู้4 ชั่วโมงแล้วตอนนั้นกูนั่งเล่นเกมอยู่แม่งคุยกับกู4 ชั่วโมงอ่ะ
ขอแค่มีเสียงคนคุยด้วยใช่ไม่รู้โทร
ใช่ใช่และตอนนั้นกูไม่ได้คุยกับมันนะกูนั่งเล่นเกมแล้วกูก็แบบบวก
เออเออ
เขาก็ฟัง
มันเป็นอะไรไม่รู้เว้ยคือแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงกันทุกคนมันเป็นคนที่แบบไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ต้องโทร
ต้องมี
โทรตลอด
ตลอดอันนี้จากการคาดการณ์นะ
อ่า
โรสบอกว่าระหว่างขับมา
อืม
อืม
จะโทรคุยกับโรส
อ๋อตลอดทาง
อ๋อ
แล้วก็เอาง่ายก่อนนอนก็จะคุยตลอดคุยเรื่อยเปื่อยอะไรของมันก็เลยเตรียมโรสไว้ก่อนเลยดีกว่า
อ๋อ
อืมอืม
ว่าโอเคเดี๋ยววันนี้แกล้งออนนะไม่กลัวว่าระหว่างคุยแล้วแบบออนมันตกใจแล้วโรสจะคิดว่าแบบออนเป็นอะไรไง
เอาเตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวพี่รถมาโอเค
ถูกต้องถูกต้องเราก็เลยเรียบร้อยแล้ว
เตรียมไว้เลย
โอเคห้องนี้บอกเลยไฮไลท์
ผมแปลกใจตรงที่พี่รถเอาด้วย
โอ้ยเอาอยู่แล้วรู้เลยตัวดีเลยห้องนี้บอกเลยไฮไลท์นะแต่ว่าผมจะยังไม่ได้แบบบอกรายละเอียดเท่าไหร่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้องนี้
รอดู
รอดูเอาแต่ว่าก่อนที่เราจะถ่ายเนี่ยเราได้มาดูเรียบร้อยแล้วว่าจะมีอะไรบ้างอะไรวะ
โอเค อ่าครับ
อ๋อผม
ไม่ผมบอก
โอเคเรามีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง
ในการ
อืมชั่วโมง
ในการ
เซต
ครึ่งในการเซ็ต
เซต ต่างๆนานานะครับแล้วก็
ครับผม จะเรียก
วันนี้น่าจะมีของแตก
ของอุ้ยเรียกของแต่งอีกรอบ
อุ้ย
ขออนุญาตแล้ว
เอาเลย
อุ้ยอุ้ยแต่ผมว่าสำหรับพี่ออนนี่ถ้าเกิดเรื่องเสียงอะผมว่ากรี๊ดอยู่นะ
ครั้งนี้จัดเต็ม
ใช่หนูว่า
เอาครั้งนี้เราจัดเต็ม
ลั่นบ้าน
ใช่ขนาดแค่เราแบบผมเดินไปข้างหลังพี่ออน ไอ้เทพไอ้เทพ
ใช่ใช่ใช่มันก็เดี๋ยวเราขอเวลาจัดเตรียมอะไร
เออ อุ้ย
พี่ออนหนูไม่ได้ตั้งใจนะ
นิดนึง ไม่แต่บอกกันนะว่าถ้าสมมติถ้าเกิดไอออนวิ่งอะ
อืม
ฟ้าต้องคอยตะครุบเลยนะ
ต้องสตันไว้เลย
คือคอย
ดึงไว้
ต้องแบบ
ดึงไว้เลยคือครั้งนี้พี่ผมบอกแล้วว่าผมเอาสุดเวลามันเอาผมมันเอาสุด
อ๋อ ใช่และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดพี่ออนเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดแกล้งมาแล้วครั้งหนึ่งอ่ะอีกครั้งหนึ่งจะระแวงเพราะฉะนั้นต้องทีเดียวครับ
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเราต้องเอาให้เต็มที่
ไม่ได้มีบ่อยๆใช่
แล้วอันเนี้ยไอออนมันคาดไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าผมไม่เคยแกล้งมันที่บ้านถ้าแกล้งที่สตูไม่ได้ไอออนมัน
อืม อืม จับจับผิด
เหลี่ยม
มันชอบเอ๊ะ
จับผิด
มันชอบมาทำลายคอนเทนต์กูแบบจับผิดนู่นจับผิดนี่อ่ะครั้งนี้ผมเลยขอจัดเต็มหน่อยแล้วกันแล้ว
จริง
ได้ครับ
วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเราเต็มที่ได้เลย
ได้เลยครับ
แม่ไม่อยู่แม่บ้านอะไรไม่อยู่
อ่า
อยู่ไหมวะพี่ ไม่อยู่
โอ้
นะครับโอเคเช็ค
อ๋อเมื่อกี้กลัวมี
ไม่มี
อ่ะ
คนตอบกลับ
โอเคครับก็เดี๋ยวจัดกล้องเอาเนียนๆนะวินขอแบบไม่เอาแบบเฮ้ยมาเข้ามาอุ้ยโกโป
เออเอ้ยทำไมบ้านมีโกโปรเออ
โอกาสไม่ได้มีบ่อยนะเอาให้เนียนขอเนียนๆนะขอเนียนๆนะ
เนียนนี่ต้องเนียนแหละ
ตรงนี้ มีอะไร
พี่เป็ดลองเงียบดิ
ใช่
บรรยากาศน่ากลัวนะ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย เริ่มกลัวแล้ว
แกล้งไอ้ฟ้าเลยเหรอ พร้อมแล้วครับปฏิบัติการโอ้โหอันนี้ตั้งแต่สมัยไหนแล้วยังนะ
อุ้ยน่ากลัวพี่
และตอนนี้ปฏิบัติการ แกล้งออนได้เริ่มต้นแล้วครับ
ได้เริ่มต้นแล้วสตาร์ทแล้ว
อันนี้คือเรามารอเลยนะเพราะว่าอีกเหลืออีก10 นาทีเที่ยงคืน
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้เรามีนี่ครับเรามี Discord ติดอะไรติดอะไรเรียบร้อยแล้ว
อ๋อไว้ดู
ไว้ดูในบ้านไอ้ปกติฟ้าเบสไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
ใช่ใช่ผมไม่เคยเห็น มึงรู้มันสบายอย่างนี้
อย่างเงี้ยแหละปกติมีข้าวให้กินนะ
จริง
ได้เหรอ
เฮ้ย
ไอ้วินเทเรียนน้ำโค้กให้พี่ประจำเลยปกติ
จริง
จริงเหรอ
สบายสบาย
ทำไมคนแกล้งมันสบายอย่างวะ
จริงคนโดนแกล้งกลัวนะคนโดน
แต่คนชอบให้แกล้งฟังไงคนไม่เคยคอมเมนต์บอกว่าให้แกล้งพี่เป็ดหน่อยไม่มีนะ
มี
น้อย
มีเต็มเลยเนาะพี่วินเนาะ
น้อย
เต็มเลยพี่เป็ด
เต็มเลย
หลังผมว่าหลังจากคลิปเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเยอะกว่าเดิม
ใคร
ใช่ <laughs> มีแล้วคนหนึ่ง
จะกล้าแกล้งพี่ ทุกคนไม่มีอะไรทำใช่ไหมครับ
อืม
ครับผม
สวดมนต์กันครับสวดมนต์ให้แผนทุกอย่างของเราเนี่ย
รับเลย
เป็นไปตามที่เราคิดขอให้มันราบรื่นมันยากนะเว้ยการแกล้งอ่ะเพราะว่า
ใช่
ก่อนหน้านี้ที่แกล้งโกออฟอ่ะ
อืม
พี่มีเบฟในการทำให้ทุกอย่างมันอยู่ตามแบบแผนที่เราวางไว้
อ่
อ๋อเออว่ะ
แต่อันเนี้ยยากเพราะเราไม่มี
า
เราไม่รู้ด้วยว่าพี่ออนแบบจะเดินไปไหน
ถูกต้อง
อ่าอ่าอ่าถูก
ถ้าเกิดไปเดินไปตรงที่เราไม่ได้เซตล่ะ
ใช่แล้วถ้ามันขึ้นห้องล่ะทำยังไงแต่ไม่ต้องห่วงเราวางของไว้แบบคือเรามีวิธีทำให้ออนไม่ขึ้นห้องเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่
คิดมาแล้ว
ใช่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  ตอนนี้เหมือนออนจะมาแล้วครับทุกคนบ้านเปิดไฟ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บ้านเปิดไฟหรืออะไรวะ
หรือบ้านเปิดไฟอยู่แล้ว
ไม่รู้เราโดนแล้ว
อย่าเอ้ย
ตอนนี้บ้านเปิดไฟแล้วครับทุกคนออกมาเหยื่อมาถึงแล้วครับทุกคน
ยัง
เริ่มแผนการเลยน้องเริ่มแผนการเลย
แม่
เรียกหาแม่ปะ
เออ
เมื่อกี้ออนเพิ่งเข้ามาบ้านใช่ไหม
อืม
แล้วได้ทำการเปิดไฟเลยเปิดไฟห้องครัว
อ๋อ
แบบเข้ามาปุ๊บไฟเปิดเลย
อืม
ออนก็เลยคิดว่า
แม่อยู่
แม่
แม่อยู่ไหมตอนนี้ออนกำลังเรียกหาแม่
ทำไมไฟเปิดวะ ฮัลโหล แม่เหรอ แม่อยู่ไหนอะ ยังไม่กลับเหรอ เอ้าทำไมไฟมันเปิดเองอะ อ้าว ไฟเสียอ้าวแล้วช่างจะมาซ่อมวันไหนอะอยู่ดีๆเปิดเฉยเลยตกใจ
ไฟมันเสียลูกไฟมันเสียลูกต่อไปเนี่ยเราต้องมาลุ้นว่าออนมันจะเข้าห้องนั้นไหม
อืมอืม
ห้องที่เราคิดว่าออนจะไปนั่ง
ใช่ ถ้าพี่ออนเข้าห้องดูหนังคือจบเลย
ใช่ มันเท่าไหร่นะ 80%ใช่ไหมพี่
แม่บอก 80% ถ้าเหนื่อยมากจะไม่เข้า
อ๋อ
หนูเพิ่งถึงบ้านพรุ่งนี้ช่างไฟเข้าใช่ไหม โอเค
อุ้ยอุ้ยปิดไฟแล้ว
เลี้ยวเข้าไป
เข้าไหมเข้าไหม
เอาเดินเลยสัตว์เลย
เฮ้ยเฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้ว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 เข้า
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ร้อนจังวะ อืม
มันหลอนว่ามันคุยคนเดียวอ่ะ
เออ
มันหลอนนะทุกคนในออนอ่ะ
เฮ้ยอยู่บ้านคือแบบ
เออ
พี่พูดปะ
ไม่กูไม่พูดคนเดียวนะ
ไม่ผู้หญิงมันจะเป็นไหมพี่
รีโมทแอร์อยู่ไหนวะ
หรอ
เออผู้หญิงมันจะแบบพึมพำกับตัวเองอะ
อ๋อ
ถ้ากลัวจะแบบจะพูดคนเดียว
เพื่อให้มันดูไม่เงียบในบ้าน
ใช่ให้มันดูไม่เงียบ
หรอ
อ้อ อ้อเข้าไปดิ
เฮ้ย
ชิวๆก่อนชิวๆก่อนชิวๆก่อน
ให้เขาสบายใจก่อนนั่งพักผ่อน
ตอนนี้ปล่อยให้ออนแบบชิวๆนั่งชิวๆไม่ถ้าเล่นใหญ่เลยเดี๋ยวมันจะตกกระตากมันจะจบ
เออ
อ่า
ไว
จะแบบเฮ้ยอะไรมันแปลกๆว่าทำไมมัน
เดี๋ยวเริ่มจากกระเบาก่อนไหมทำแบบเสียงกุ๊กกุ๊กกักกักหน่อยไหมเคาะหน่อยน้องเคาะหน่อย
อ้าว I love you.
นี่เขาก็ใจกล้าอยู่นะ
เป็นกูก็ทำมันแค่เสียงเคาะเว้ย
ไม่อ่ะ
ไม่บางทีมันเป็นเสียงหินอะไรกันสักอย่างเว้ย
แบบกลัวว่าใครเอาอะไรมาปาหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยรับกูอีก
ฮัลโหล
หาย
เอออยู่ไหน
กูเพิ่งถึงบ้านนะ
ทำไร อืม
เอาเลยเอาเสียงประตูเลยเสียงประตูเลย
น่ากลัวว่ะพี่วิน
ถึงบ้านยัง
เพิ่งทำงานอย่างทำงานอยู่เพิ่งเสร็จเนี่ย กำลังจะเข้าห้องน้ำ
อ๋อ ขี้เหรอ
ทำไมอ่ะมันปวดปวดไม่ปวดไม่ได้เหรอ ปวดเวลากลางคืนเงี้ยโอ๊ยเจ็บสิวมากเลย ฉันอยู่ดีๆสิวก็ขึ้นที่ปากเว้ยมันขึ้นมาของมันอารมณ์มันอยากจะขึ้นอ่ะได้ไหมล่ะเม็ดเดียวพอให้อนุญาตแค่เม็ดเดียวนะเดี๋ยวฉันจะชำระล้างแค้นก่อนเจ็บมากเลยตอนเนี้ยค่อนข้างจะแดง แล้วไงกินข้าวยัง
กินข้าว
ข้านี้ข้าหิวมากฉันบอกให้
ข้าวนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
เธอตอน
อ๋อเขาคุยกับพี่รถเหรอ
ตอนนี้เหมือนไอออนคุยกับไอโรนแล้วครับทุกคน
แป๊บนึงเสียงกันเหรอ ยังเก็บห้องพี่ไม่เสร็จเหรอลูกดึกแล้วเด้อ ไอ้ แม่บ้านกูยังเก็บห้องอยู่ข้างบนอยู่เลยอะ
น้อง
โคมคำโคมขาวแล้ว
เรามีทำเสียงข้างบน แล้วทีเนี้ยไอออนคิดว่าแม่บ้านอยู่ข้างบน แล้วก็ตอนนี้เหมือนตอนนี้กำลังคุยกับโรนนะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถดูกล้องนั้นได้แล้ว เพราะว่ากล้องมันตัดไปแล้ว
อืมอืม
นี่คือสิ่งที่คาดไม่ถึง
ใช่นี่คือสิ่งที่คาดไปถึงโรนเพราะว่าไอ้คนนั้นกากครับทุกคน
5 ทุ่มแล้วพวกยังอ้อเอาจริงป่ะโซฟาก็มีนั่งนะกูอะกูแกะพัสดุมาประมาณจะ10 นาทีละ
อะไรครึ่งชั่วโมงไม่กันไกลเหรอมึงใช้มือแงะหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวใช้กูใช้นิ้วแงะเป็นไรอะ
นานเหลือเกิน ชาตินี้ก็ไม่เสร็จกูบอกให้กูพูดแค่นี้แหละมึงอะ
ผมปลอมกูมาละ
ใครนะ
<coughs> ผมปลอม
ผมปลอมน่ากลัวนะมึงใช้วิกเหรอไม่ใช่ hairpiece มึงพูด hairpiece ดิ
แฮปปี้ได้ไง
กูจะได้เข้าใจ
ไอ้เฮียไม่น่ากลับบ้านเลยเหงา
เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เราจะดึงเราจะหันเก้าอี้
อุ้
ที่อยู่ในห้อง
อ๋อเหมือนที่พี่เป็ดโดนอะนะ
ย
ใช่เหมือนที่พี่โดน
แบบเอี้ยนอะนะ
โอ้ยตอนที่พี่โดนพี่เป็นยังไงอะพี่เป็นยังไงอะ
ใช่ใช่ ก็หลอนอยู่
เ
หลอนหลอน
หลอนอยู่
ออ
ไอ้อะไรอยู่ในห้องขยับนี่คือแบบ
ใช่แต่อันนี้เราไม่สามารถ่ดู
ใช
react ได้นะทุกคนเพราะว่ามันไปแล้วครับใช่แต่ทุกคนได้เห็นในกล้องอยู่ใน
ใช่ใช่ทุกคนเห็นนะ
ใช่
กล้องในนั้น
กูได้ที่คาดผมมาใหม่ครับผมอย่าจีอวดมาก so cute มากถ้ามึงเห็นตอนนี้มึงต้องชมว่ากูน่ารัก
ดึงยังวะดึงยังผมก็ไม่รู้ทุกคน
หล่น
ผมอยากเห็นหน้าพี่ออ
ไม่โวยหน้ามันไม่ได้
น
ไม่กูชมคาดผมสวยก่อนไม่ใช่มึงน่ารักอย่างเดียวนะกูฆ่ามึงไปก่อนเลยลำดับแรกอ่ะ
มึงบอก
ไอ้เหี้ยอ้าวฮัลโหล เพื่อนกูเงียบทำไม ฮัลโหล
มึง
เนี่ยอะไรนะ
ไอ้เหี้ยมึงกูกลับ
เสียงอะไรกูได้ยินเสียงวุกวักวุกวักเนี่ยในเครื่องเนี่ยอะไรเนี่ย
กูยังไม่ได้พูดไม่ใช่สัญญาณกู
เก้าอี้น่าจะดึงกันทุกคนแต่ว่าตอนนี้ไอออนก็ยังไม่ออกจากห้องนะ
อืม
แข็งมากนะ
ไม่ผมว่าพอมีพี่โรสอยู่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
หนูว่าน่าจะพอมีพี่
ทำจานแตกหน่อยไหม
ฮะ
เฮ้ยแต่ผมว่าต้องค่อยๆเริ่มไซโคนะ
ตั้งแต่กูกลับบ้านมาแม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งแบบแปลกๆอยู่ดีไฟแม่งก็เปิดเองกูก็นึกว่าแต่ว่ากูโทรบอกไปถามแม่แม่บอกว่าไฟมันเสียไฟมันกระพริบกูก็เออไม่ได้อะไรใช่ปะแล้วเมื่อกี้กูนั่งอยู่ดีไอ้เก้าอี้เลื่อน
เดี๋ยวรีบ เก้าอี้ไหน
ในห้องอะกูว่ารักยมกูแน่ๆ
มึงไปขออะไรไว้แล้วลืมให้อะไรเปล่า อย่าทำแล้วมึงต้องช่วยพูดกับกูเรื่อยๆด้วยค่ะกูก็งงๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วก่อนหน้าตอนที่ กูกลัวอยู่
พูด
จานแตกเนี่ยต้องออกจากห้องแล้ว
ใช่
เฮ้ยฟ้าดับรถเลยเดี๋ยวหลังจากเนี่ยเราจะคอมโบแล้ว
ชาร์จเลยเหรอ
คุณพี่เป็ดจะรัวปล่อยคิวเลยใช่ไหม
เราจะปล่อยไปปัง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 แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวดีรอลาบนะ
ใช่
แล้วก่อนหน้านี้ที่กูจะโทรหามึงอะ <coughs> อยู่ดีๆแม่งมีคนเสียงแบบเคาะกระจกอะ ปึ้ง
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ใน
เอาอีกแล้วไอ้สัตว์เป็นไรอ่ะ
ปลายทางได้ในขณะ
จะแตกจะแตกจะแตกแล้ว ไอออนออกมาแล้วครับทุกคนตอนนี้
กันเหรอ
Sorry, it is not.
เฮ้ย เชี่ย กัน เชี่ยแม่บ้านไม่อยู่อ้าว
ขอโทษค่ะ ไม่สาม
ไอ้เชี่ยรถเป็นไรปะเนี่ย เชี่ยตกมาได้ไงวะ
เดินไปเดินมา <laughs> ผมว่าตอนนี้ต้องกระวนกระวายแล้ว
ใช่
เดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดรัวๆเลยนะ
อ้าว
อุ้ย
คือทุกคนไปดูต่อไปคือไฮไลท์แล้ว
อะไรเลย
คือแบบ คือถ้าใครโดนก็คือบวชชีอ่ะ
หนูต้องรอชาร์จเลยใช่ป่ะ
เออคือเดี๋ยวเรารอ standby รอ
ได้พี่
เพื่อถ้าออนวิ่งออกมาคือเดี๋ยวให้ฟ้า
เดี๋ยวชาร์จ
เชี่ยอะไรอ่ะ
ผมอยากกลับไปดูคลิปแล้วตอนนี้
ไม่ฟ้าแต่ตอนล็อกอะฟ้าต้องปิดปากนะอย่าให้ออนกรีดนะ
ไม่ได้หนูทำไม่ได้
ไอออนโทรหากู ฮัลโหล ฟ้าเตรียมเมื่อกี้ออนโทรหาผมแล้วผมตัดสาย
ฟ้ามึงรอรถสตาร์ทก่อนนะ อุ้ยปีนออกเลยเหรอ
เอาไป
เอารถสตาร์ท อุ้ย
เข้าบ้านก่อน
เข้ามาเข้ามา
เข้าบ้านก่อน ดับรถเลยน้องดับรถเลยดับรถเลยดับรถเลยไปมาเข้าบ้านมึงออกทางไหนวะ
นี่ปีนออกมา
มึงปีนออกเลยเหรอ
อุ้ย
มึงปีนเลยเหรอ
คุยข้างในก็ได้
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง
หนูไม่ได้ตั้งใจ
มีอะไรเกิดขึ้นวะ
กินน้ำไหมเดี๋ยวผมเอาน้ำให้
ไม่กูจะมาถ่ายคลิปกินข้าวขอกินข้าวบ้านออนแล้วมึงคิดทำไม
ทำไมอ่ะ
เออกูเพิ่งเปิดคลิปกูนึกว่ามึงรู้อยู่แล้วก็มึงโทรหากูกูอยู่หน้าบ้านมึงกูไอออนโทรมาทำไมมึงรู้เหรอ รอเล่นรอเล่นรอเล่น
โอ้ยเอาแล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อน เปิดประสบการณ์ใหม่
โดดเดี่ยวผู้น่ากลัวเลยกู
ต้อนรับวันสงกรานต์ไทยเนียนไหม
เดี๋ยวหน้ากระตุกเลย
จะลง
เนียนไหมเบฟเอาน้ำมา
พี่เอากินน้ำอะไรผมไม่รู้
อะไรมึงเอามาอะไรเบฟ น้องๆพอดีน้องๆคอมเมนต์มาคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
บอกแป๊บนึง บอกแป๊บนึง
ไม่ค่อยสู้ดีเดี๋ยวรอแป๊บนึงมันไม่ค่อยสู้ดี
แปลก
ขอปิดคลิปก่อนเลยกันครับอันนี้ก็คือทำตามให้น้องๆนะครับคราวนี้บอกเลยจัดหนักจัดเต็มสุดท้ายนี้เมื่อมาจะได้แค่ได้เรื่องทลาเพราะว่าลาไปก่อนเดี๋ยวเจอใหม่
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย ใส่ชุดโกโกวาด้วย คืออะไรอะ
น่ารักไหม
ลูกเทพเหรอ
ใช่
อุ้ยดูกูจริง
คุณลุกสู้เลย
พี่หนูกลัว
เหมือนน้องมองอยู่เลย
ไปออนไม่เอาเดี๋ยวออน ไม่เล่น
อุ้ย
ไม่พี่เป็ดอยู่ข้างใน
ไหน
อุ้ยพี่
กูนึกว่าน้องมาเล่นด้วย
ใช่เหรอ เฮ้ยเบฟฟ้าเรียกชื่อนะไอ้สัส
ขึ้นเอาผ่านเรียกให้ครบนะ
โอเคเลยพี่เป็ด
เดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่าน้องวิน
ครับ
เบฟฟ้าแล้วก็พี่เป็ดเราสี่คน
สี่คน
กลับกัน
เอาผ่าน
เนาะเอาผ่าน
ครับพี่เป็ด
ออนเดี๋ยวไปแล้วนะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวออนกลัวออนอยู่ออนเดี๋ยวออนอยู่ออนเดี๋ยวไปกินตีน้อยมากินตีน้อยกินข้าวกันเอ้ยเอาเก็บอยู่ออน เก็บอยู่ออนเก็บ
น้องน่ารักออกน้องชื่อนับเงิน
เก็บดีกว่า
น้องชื่อนับเงินสวัสดีน้องก่อน น้องชื่อนับเงิน
ไม่ตอนแรกกูคิดว่าเป็น บาร์บี้
ปกติอะที่มีอยู่บ้านเก่าบ้านเก่าอะจะเป็นกลอนเคยปะกลอนแก้กลอนแม่เหล็กประตูเหล็กที่มีเหล็กดัดแล้วมุ้งเคยปะ
เคยเห็น
บ้าน
มันมาสุด
ทุกคืนจะต้องมีเสียงนั้นทุกคืน ทุกคืน
พี่เป็ดอันนี้ไม่ได้เซ็ตใช่ไหม
ได้ยินเหมือนกัน
ไม่ได้ยินปะ
ได้ยิน
ได้ยิน
ไม่ทุกคืนจะต้องมีคนเล่นกลอนประตู
ได้ยินปะ
แล้วก็ประตู
ได้ยิน
นี่บินจะร้องไห้
เปิดเองจริง
อ๋อ
ได้ยินจริง เสียงคนเสียงเหมือนแบบเท้า
ใช่พี่อุ้ย
คนลุกสู้
อ่ะ
ไม่ต้องเล่นถึงขั้นนี้ก็ได้ออนไม่ต้องเอาของจริงมาหันนะไม่แกล้งคอนเทนต์พอออนเดี๋ยวเป็ดไปก่อนเนาะหรือออนอยากให้อยู่อะไรไหม
เฮ้ยนึกว่าน้องเล่นด้วยเล่นแรงเกิน
อ๋อโอเคเป็ดเล่นเองแหละเป็ดขอโทษ อย่าแกล้งเป็ดคืนเลยเนาะขออนุญาตแม่เรียบร้อยแล้วตอนแรกแม่จะอยู่บ้านแต่แม่บอกเดี๋ยวนี้แม่ออกไปข้างนอกให้รถก็รู้เรื่องด้วย เผื่อไม่เผื่อ รถแบบเป็นอะไรไปกลัวคุยกับรถแล้วแบบเดี๋ยวนี้ไง
เอองงเลยเอ้าทำไมอยู่ดีมันวางสายกูตอนแรกนึกว่าเป็นอะไร
อ๋อมันวางใช่ไหมอ๋อนั่นน่ะตามคิว
ตัก
ใช่เดี๋ยวบอกรถก่อนเดี๋ยวโอนเงินให้นะโดเนี่ยโดเดี๋ยวให้น้องมาพิสูจน์ดีกว่าอ๋อคนนี้มีของ ดู
ครับพี่
กุมารจริง ว่าไงวะ
ของจริงป่ะพี่
ตอนเปิด
เปิดท้องเลย
นายโดนเจือเลยว่ะ
อันนี้
เราควรทำไงดีวะโด
เรียกว่าลูกเทพ
ใช่ใช่ใช่
เราควรยังไงดีวะ
น่ารักไหม
มึงรู้ไหม
ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคย
ไม่แล้วเมื่อกี้กูปากค่อยไปทีนึงกูควรทำไมขอโทษไหม ขอโทษครับก็สำหรับวันนี้เมื่อมาเดี๋ยวสแกนต้องพลาครับเพราะว่าลาไปก่อนเจอใหม่ข้างหน้าครับโอเคนะเดี๋ยวฟ้าเบฟวินโดนัทเดี๋ยวเราไปขึ้นรถเอาผาด
อืม เอาผาดพาวิ
กัน 5คน
อืม
กลับกันแค่นี้เนาะคนอื่นไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เต็มแล้ว
พอแล้ว
โอเคเจอกันออน
ขอบคุณครับขอโทษด้วย
สวัสดีพี่ออน
ช่วยกัน ช่วยกัน
กูไม่ใช่ออน
กูก็ไม่ใช่เป็ด กูชื่อโบ
หมาเหรอ
แลมโบ
งั้นเอาน้องมาด้วยดิ
ไม่เอาไม่
น้องไม่ชอบ
โอ้โห
เชี่ยขนาดกูว่าไม่เอา
เอาน้องมาด้วยดิ เอาน้องมาด้วย
ไม่เอา
เอาน้องมาด้วย
เดี๋ยวเอาเราขอโทษไม่เล่นไม่กดเนาะ มึงวันนี้มึงน่ากลัววะ ขอโทษไม่กดไม่กดนะไม่กดไม่กดไม่กดกัน
ไม่กดอยู่แล้ว
เอางี้ 50,000
ตายเลย
เราเป็นเพื่อนที่ติดต่อกันเหมือนเดิมโอเค
นี่เลย
คลิปนี้แพง
กลับบ้านดีเพื่อน
คลิปนี้แพงสัตว์
กลับบ้านดีเพื่อน
อยู่คนเดียวได้ใช่ไหมกูนะ
อยู่คนเดียวได้เลยอ่ะตามสบายเลยทุกคนกลับบ้านได้เลย
เดี๋ยวส่งเลขบัญชีมาเนาะ
นับเงินรออยู่นะ
คลิปนี้เสียตังค์เยอะว่ะ
<laughs> รอนับเงินอยู่นะครับ เล่นขนาดนี้ เจอแน่ คิดว่าออนจะยอมหรอ 50,000ก็ซื้อกูไม่ได้หรอกไอ้เป็ด
อนันต์เป็ด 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 Yeah.